มหานครท่านนั้นคืออาจารย์เฟื่องฟ้าเทียนประภาสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ก็แอบได้ฟังคำถาม รู้สึกเวทีนี้สตงกับปปชจะเป็นจำเลยไปเลยนะ ดิฉันก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะ ขอแก้ตัวเพิ่มเติมในเรื่องของประวัติวิทยากรนิดหนึ่งนะคะ ปัจจุบันดิฉันเป็นข้าราชการบำนาญนะคะ เกษียณมาแล้ว5 ปีแล้วค่ะ นะคะ แต่หลังจากเกษียณก็ไม่ค่อยได้หยุดอะเรื่องเกี่ยวกับ เป็นผู้ช่วยนะคะ เป็นผู้ช่วยก็คือช่วยท่านนั่นแหละนะคะ เพราะวันนี้ บวรณาตัวเองว่าจะเป็นครูที่ช่วยสอนผู้รับตรวจ นะคะ วันนี้ไม่ได้เป็นครูสอนน้องๆคนไปตรวจนะคะ วันนี้ดิฉันช่วยท่าน ในฐานะของอาจารย์ที่ปรึกษาผู้รับตรวจเป็นส่วนใหญ่ นะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนท้วง นะคะ แต่ว่าท่านถามดิฉันได้เลยว่าถ้าถูกสตงท้วงแบบนี้ แนวทางท่านจะ แก้ไขหรือชี้แจงยังไงนะคะ เราช่วยกันอย่างนี้ดีกว่านะคะ แล้ววันนี้สตงโครงสร้างสตงก็เป็นสตงจังหวัด นะคะ ส่วนกลางเนี่ยก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการออกรายงานนะคะ คดีที่เกี่ยวกับ ความผิดนะคะ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินมาตรา 46 นะคะ การแจ้งรายงานของสตงเนี่ยมันมี3มิตินะคะ มิติที่ผิดระเบียบนะคะ ผิดระเบียบก็คือท่านระเบียบให้ทำอย่างหนึ่งท่านไปทำอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ยังเป็นอำนาจของสตงจังหวัด นะคะ ทีนี้